ไม่อยากดูตอนตกน้ำเหรออ๋อ อืม อ๋อไม่อยากดูตอนตกน้ำเหรอ ไม่ไงครับ เออเออเออตกน้ำแล้ว อ๋อ อ๋อมาแล้ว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 เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มึน แจ๊ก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  เออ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  อืม แจ๊ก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  เออ เอออืน เออนื่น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 